สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วครับ ก็ทีมนี้เป็น Full AC Milan ครับมาระบบ 4-2-3-1 ครับ มูลค่าทีมครับอยู่ที่ 120 ล้านล้านไปเลยครับค่าอยู่ที่ 280 ครับ team color ก็จะเป็น OR บวก4ประกบตัวเข้าปะทะบวก3ครับผม ส่วนฟีเจอร์ก็จะมีสไลด์บวก1กับประกบตัวบวก1นะครับ เริ่มจากผู้รักษาตัวเป็นไมมิยองครับเป็นปี 24 PL บวก9ไปเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ขอดู stat หน่อยก็ประมาณนี้นะครับ ที่เด่นสุดก็จะเป็น GK ปริยา133 ราคาอยู่ที่ 4.1 ล้านล้านครับ แบ็คขวาเป็นไควอลเกอร์เป็นปี 24 EP ครับ โอ้โห ที่เด่นสุดก็จะเป็นเข้าปะทะ145 ส่วนราคาอยู่ที่ 21 ล้านล้านครับผม แบ็คซ้ายเป็นเตโอเฮนเดสเป็น PUT บวก8ที่เด่นสุดก็จะเป็นสปีดต้นความเร็ว145 ส่วนราคาอยู่ที่ 6.9 ล้านล้านไปเลยครับส่วนคู่เซนเตอร์ครับก็จะเป็นมาวินี่ครับเป็น PCC บวก8คู่กับเนสตาเป็น PDC บวก8ครับก็ที่เด่นสุดของเนสตาครับก็จะเป็นประกบตัว 145 ส่วนมาวินี่ก็จะเป็นประกบตัวเหมือนกันครับ147 ไปเลยโอ้โหเอาเรื่องครับผมคู่นี้ส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็มีประมาณนี้ครับผมทั้งคู่ส่วนราคาก็มาวินี่อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านล้านครับส่วนเนสตาอยู่ที่ตีไป 4 ล้านล้านครับผมคู่กลางรับนะครับก็จะเป็นวิเอราเป็น PDC บวก8คู่กับ SC ครับเป็น PJM บวก8ก็ที่เด่นสุดของ SC ครับก็จะเป็นความเร็วครับ142 ไปเลยโอ้ส่วนวีราครับที่เด่นสุดก็จะเป็นเข้าปะทะ144โดยรวมกันหน่อยครับก็เอเซียงจะดูเร็วกว่านะครับแล้วก็พลังการยิงไกลดีกว่าครับประมาณนี้เลยครับทั้งคู่ ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะก็มีประมาณนี้ครับส่วนราคาครับวีราอยู่ที่ประมาณ 7.7 ล้านล้านครับส่วนเอเซียงอยู่ที่ 5.6 ล้านล้านครับผมส่วนเอเซียงอยู่ที่ 5.7 ล้านล้านครับผมมาดูเกมรุกครับเริ่มจากฝั่งซ้ายเป็นเปาโลฟูเต้เป็น PJM บวก8ที่เด่นสุดของฟูเต้ก็จะเป็นสปีดต้นครับ147 ไปเลยนะครับตัวนี้เป็นสองเท้านะส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านล้านครับก็ถือว่าราคานี้ไม่แพงเลยครับผมฝั่งขวาเป็นริบาโดเป็น PJM บวก8ที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นผู้คุมบอลครับ145 ยิงโค้ง144ครับแล้วราคาอยู่ที่ประมาณ 12.3 ล้านล้านครับโอ้โหตึงๆเลยครับ แล้วกลางนุกตรงกลางก็จะเป็นคาโนกูว่าเป็น PUT บวก8ที่เด่นสุดน่าจะเป็นยิงโค้งนะครับเปิดบอลแล้วก็ยิงไกลครับ146นะครับโอ้โหตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบอะไรนะจบสกอร์ได้ดีครับแล้วก็ยิงคมยิงไกลได้ดีแน่นอนครับส่วนราคาอยู่ที่ประมาณตีไป 17 ล้านล้านเลยครับผมนะครับคาโนกูแล้วหน้าเป้าเป็นเชฟเพนโก้เป็น PUT บวก8ครับที่เด่นสุดน่าจะเป็นความเร็วกับพลังการยิงยืนตำแหน่งครับ143ไปครับตัวนี้โอ้โหเอาเรื่องนะทาง2เท้าเชฟเพนโก้แล้วราคาอยู่ที่ประมาณ 12.1 ล้านล้านครับนะครับราคาก็ขึ้นลงๆนะครับเชฟเพนโก้คนต้องการเยอะอยู่ครับส่วนตัวสำรองก็จะมีเคสโปนะครับโอคัมโปสนะครับบาริซี่นะประมาณนี้เลยโอเคครับก็ไปดูแท็กติกทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้าง 6 เล่นในลึก 3 เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลครับเล่นในกว้างเล่นในกรอบ6เกมมุมฟรีคิก2รูปแบบทีมปกติ และนี่ก็คือแท็กติกนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับผมเอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go ยังมาโหม่ไม่ได้ครับคาโนกู เอเซียงดักได้ครับ ให้มาวีรามาที่เชฟเชนโกปั่นด้วยขวาดูก็ยังปัดออกไปได้ครับโอ้โห โอเค วอลเกอร์ให้มาวีราเอเซียง มาที่ริวาโดครับแล้วเชฟเชนโก้ยังไม่ยิงครับให้มาตรงนี้ครับริวาโดเปิดมาแล้วเป็นคาโนกูโหม่งไปก็ยัง โหม่งข้ามคานไปครับ ฟูเต้ เปิดมาตรงนี้แล้วเชฟเชนโก้ได้โขกก็ยังเข้ามือเนโต้ครับ เนี่ย เอาเลยครับผมสวยครับ สวยครับหลุดมาอย่างนี้ครับคาโนกูเปิดมาแล้วเป็นเปาโลฟูเต้โขกไปยัง โขกไม่ดีครับ เสี่ยงให้มาริวาโดครับริวาโดปั่นด้วยซ้ายดูครับคมๆครับผมริวาโด มาเลยครับ คาโนกูมาที่เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้ถึงวิเอราซัดไปตรงนี้ยังติดเซฟอยู่ ให้มาที่ซาก้าสวยครับโรสกี้ให้มาที่อองรีแล้วอองรียิงมาก็ยังติดเซฟไหมไม่ยอมเลยครับ ปัดเอาไปก่อน ฟูเต้ดักมาได้แล้วเชฟเชนโก้ไปแล้วเชฟเชนโก้ ดูครับใส่ first touch ไปก็มีความเร็วขึ้นมาครับแล้วก็ปั่นตรงนี้ครับยังติดเซฟอยู่โอ้โหใครครับเนี่ย เชฟ โมมาวอลเกอร์เปิดมาอีกทีนึงแล้วคราวนี้เป็นฟูเต้ได้โขกไปก็ยังปัดออกไปได้ครับ ระวังครับเท่ง เจอวอลเกอร์ครับดักมาได้ให้มาที่ริวาโด เล่นกับเชฟเชนโก้ครับริวาโดแล้วริวาโดเปิดมาตรงนี้คาโนกูวอลเล่ไปเลยเรียบร้อยครับผมขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 โอเคมาเลยครับลูกแรก ริวาโดสวยครับเอาเลยครับริวาโด ตัดมาได้ให้มาที่เชฟเชนโก้ครับเชฟเชนโก้ ปั่นใส่ก้อยไปตรงนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำไป 2-0 เลยครับตอนนี้ เองเปิดเข้ามาตรงนี้เวร่าหมูไปเอาแล้วเปาโลฟูเต้ได้สวนครับแล้วแทงมาตรงนี้ไม่ล้ำครับผมเชฟเชนโก้ ได้ดวลกับผู้สาประตูครับแต่ว่ามีฝั่งนู้นตามมานิดนึงแล้วม้วนมาหลบมาก่อนครับแล้วก็ ปั่นเข้าไปนิ่มๆแหละครับเชฟเชนโก้ ให้มาที่เอเซียง คาโนกูไหลมาครับเชฟเชนโก้แล้วเชฟเชนโก้ปั่นด้วยซ้ายยังติดเซฟแล้วเปาโลฟูเต้ซ้ำอีกทีก็ปัดออกไปได้ครับโอ้โห มาดักไว้ได้วอลเกอร์ให้มาที่ริวาโด คาโนกู มาที่เชฟครับเชฟเชนโก้ให้มาที่คาโนกูแล้วคาโนกูปั่นตรงนี้เรียบร้อยขึ้นนำไปก่อนเลยครับ 1-0 โอ้โหปั่นดีมากครับตัวนี้ เหรียญเจอเอสเซียงครับดักได้ดีครับเอสเซียงแล้วจะเลือกให้ใครครับเอสเซียงไหลมาที่ตรงกลางคาโนกู จะปั่นด้วยซ้ายแต่ว่าโอ้โหเขามาเบียดไว้ได้ครับเราก็แย่งมา คาโนกูพลิกมาตรงนี้แล้วก็ปั่นด้วยซ้ายดูเรียบร้อยครับ 2-0 ครับแล้วลุ้นแฮตทริกเลยคาโนกู แทงมาตัวนี้ก็ยังติดเนสตาเอเซียงมาคาโนกู เอาละครับเชฟเชนโก้ให้มาที่คาโนกูเล่นกัน2คนครับแล้วเชฟเชนโก้ปั่นด้วยซ้ายดูลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผม 3-0 เลย บาลดินี่ให้มาที่เอเซียง คาโนกูเวียร่าเอาละครับ คาโนกูซัดไปซ้ายตรงนี้ครับโอ้โหคมๆครับแล้วเป็นแฮตทริกเลยครับ โอ้โหสุดยอด โรนัลโดเจอเตโอเฮนเดสสวยเอาละครับโอเคมโปให้มาที่คาโนกุ เชฟเชนโก้ไปครับดูครับติดเครื่องไปแล้วเชฟเชนโก้นานๆทีจะได้โชว์ความเร็วครับแล้วเปิดมาตรงนี้คานาโนกุได้โขกไปเรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปก่อนเลยครับ 1-0 คุณยาให้มาที่โรนัลโดงัดมาเบนจามินเซโก้ยังติดที่มาวินี่ครับ คานาโนกุให้มา วีเอร่าแทงมาช่องนี้ยังไม่ถึงโอเคมโปครับ เอเซียงดักได้ดีเลยครับเอเซียงเล่นดีนะ เอเซียงเก็บได้อยู่ ริโอโดให้มาเชฟเป็นกับเชฟครับริโอโดแต่ว่าไปแล้วครับริโอโด ปั่นไปสายดูยังปัดออกไปได้ครับโอ้โห นิดเดียวครับ เอเซียงที่มายังเข้าทางที่เบนจามินเซโก้ให้มาตรงนี้ก็ยังติดที่เอเซียงอีกแล้วครับ หาครับคาร์กู ปัดด้วยสายดูโอ้โหชนคานครับ สนั่นเลยครับ คาร์กูเปิดมา เป็นเนสตาได้โขกตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเนสตา สุดยอดครับ โอเคมานี่สวยนะครับริวาโดให้มาคาร์กูออกมาทางนี้ครับโอเคมโปสให้มาเจเซนโก ให้มาที่โอเคมโปสไปครับโอเคมโปสมีความเร็วอยู่ให้มาที่คาร์กูปัดด้วยสายดูเรียบร้อยครับผมลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับ โอ้โห ริวาโดให้มาตรงนี้ครับเจเซนโกยังไปไม่ได้ คาร์กูสวยเสียงให้มาริวาโด เสียฟรีคิกครับ เขาเล่นเร็วมาก็ริวาโดแย่งมาได้โอเคโปสให้มาเชฟเชนโกให้มาที่ คาร์กู เปิดมาตรงนี้แล้วเป็นเชฟเชนโกได้โขกเข้าไปครับเรียบร้อยครับผมเชฟเชนโก รูนี่ให้มาโรนัลโดแล้วเบนจามินเซโก้ครับ หมุนมาให้ตรงนี้รูนี่ปั่นก็ยังติดเซฟไหมมียอมเลยครับไปออกแรงเซฟบ้างเลยครับ เนสตา วอลเกอร์ทิ้งมาตรงนี้ครับริวาโดไปครับริวาโดมีพื้นที่มีเวลาเข้าซ้ายมาให้มาที่คานากูซัดด้วยซ้ายก็ยังติดบล็อกอยู่แล้วก็เชฟซ้ำมาได้ครับ ก็ 5-0 เลยครับโอ้โหไม่ตั้งหลักเหมือนกันนะไปฟูเต้ ลากไปครับฟูเต้ แล้วเชฟเชนโก้ตรงหนีบอลเล่ไปเลยครับเรียบร้อยครับก่อนออกไปครับเชฟเชนโก้สุดยอดครับ แคมโปสคืนมา ที่คานากูแล้วโอแคมโปสปั่นด้วยขวาดูครับเขา on goal มาถูกทางเลยครับ แต่เขา on goal ถูกด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย เสียงมาริวาโดเดี๋ยวต้องแบบ แผนซ้อนแผนนะริวาโดเปิดมาเป็นเคสโปครับเรียบร้อยผมจอมโผล่อยู่แล้วครับเคสโป โอแคมโปสมาที่เตโอ วีเอร่ามาที่คานากูครับ เอเสียง คืนมาครับสวยแล้วเคสโปครับเคสโปปั่นด้วยขวาดูเรียบร้อยครับ ลุ้นแท็กติกเลยครับเฮอร์นันเคสโป ให้มาที่ฮูโก้ซันเชสครับซันเชสเจอเนสตาครับโอ้ยสุดยอดเลยนะเนสตาแล้ว คานากูแทงมาตรงนี้ครับเคสโปได้ลุ้นแท็กติกครับเคสโปแต่ว่า ยังไงครับโอ้โหนิดเดียว เกือบได้ครับ โอแคมโปสเปิดมาเลย แล้วเป็นเนสตาได้โขกไปตรงนี้ครับโอ้โห 3-0 เลยครับเนสตาสุดยอดครับ เอเซียง ให้มาเคสโปเอาครับริวาโด อาโนกู ไอ้ครับริวาโดเปิดมาตรงนี้แล้วเป็นเคสโปบอลเล่ ไปเลยครับเรียบร้อย โอแคมโปสเปิดมา แล้วเป็นเนสต้าแล้วโอ้โหเนสต้าจอมผูกเลยครับ โอ้โหสุดยอด ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Full AC Milan นะบอกแล้วโอ้โหมันมากๆทีมนี้ผมว่าจับมันกว่าทีมผมนะผมว่าตอนนี้คือทีมเขาแบบตัวดีมากครับนะครับถือว่าโอเคเลยก็ไล่จากล่างขึ้นบนแล้วกันครับไม่ยอมตัวนี้บอกเลยว่าโคตรหนึบครับผมมีนัดหนึ่งนี่คือสุดยอดจริงครับเซฟได้เหนียวแน่นจริงครับไปมิยองถือว่าโกงเลยครับผมนะครับบวก9เฟี้ยวจะจัดต่อมาครับแบ็คขวาครับไควอลเกอร์ตัวนี้โอ้โหสุดยอดจริงครับการวิ่งการเบียดนะครับผมโอเคเลยครับผมลูกกลางอากาศก็เก็บได้ครับแล้วจับยิงเซนเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าก็เอาเนสตามาเล่นแหละครับเฟี้ยวและถือว่าโอเคครับบอกไควอลเกอร์ครับสุดจะจัดครับผมแบ็กซ้ายเตโอก็คล้ายๆแล้วผมเตโอก็จะเป็นตัว OP อยู่แล้วมีความเร็วรูปร่างดีเลยครับผมสุดยอดอีกตัวนึงเลยแล้วก็คู่เซนเตอร์แล้วผมโอ้โหคู่นี้บอกเลยว่าลงตัวแบบสุดยอดจริงครับเนสต้าก็โมงได้ทำประตูได้ครับผมแล้วลูกกลางอากาศก็เก็บกินอยู่แล้วมาวินี่ก็มาเก็บจังหวะ2นะครับผมมีความเร็วสุดยอดเลยครับโอเคเลยนะคู่นี้สุดยอดครับเกมรับเราบอกเลยว่าไทยเต็ม10ผมก็ให้สัก9ไม่ก็ 9.5 แล้วผมเกมรับรวมโกด้วยนะเชื่อจะจัดเลย คู่กลางรับเราครับเอเซียนก็ดักบอลได้ตลอดครับผมความเร็วพอใช้ได้อยู่นะโอเคแล้วผมแล้วก็ยิงไกลได้อยู่ครับผมเอเซียงเฟี้ยวอยู่แล้ววีร่าก็รูปร่างดีมากๆครับบ่งบอลได้เก็บบอลได้ตลอดครับผมสุดยอดยิงคู่นี้เอาไปเหมือนกันเลยครับผม9ไม่ก็ 9.5 นะครับส่วนเกมรุกของเราหูคาโนกูบอกเลยว่าก็ตัวจบเลยครับผมตัวนี้นะจบสกอร์ดีมากครับยิงไกลได้ปั่นดีครับโอ้สร้างไก่เพื่อนได้ด้วยครับริวโดก็มีความเร็วแต่ก็ตัดเข้าซ้ายเงี้ยบอกเลยว่าซ้ายก็คมครับริวโดสุดยอดเลยเปิดบอลก็ได้ครับผมเท้าขวานะเปาโลฟูเต้ก็มีความเร็วแต่ว่าผมว่ายังขายนี่นะฟูเต้ยังแบบบางครั้งก็ดีครับบางครั้งก็ไม่ได้ดีครับแต่ว่าก็สมกับราคาไม่แรงครับฟูเต้ก็ถือว่าได้อยู่มีความเร็วจัดจ้านครับตัวนี้โอเคอยู่แต่ว่ายังไม่สุดนะครับยังไม่สุดส่วนเชฟพิงโก้ก็ตัวนี้จบสกอร์ดีอยู่แล้วผมทั้งลูกโมงคือใส่อันนี้ใส่เป็น power header ไปเนี่ยก็โหม่งบอลได้ดียิ่งขึ้นครับเชฟพิงโก้จบได้ดีอยู่แล้วหาช่องดีครับบางจังหวะก็อาจจะเบียดได้บางจังหวะก็อาจจะเบียดไม่ได้ครับต้องดูจังหวะนะครับผมเชฟเชนโก้บางครั้งก็เร็วบางครั้งก็ไม่เร็วครับผมนะส่วนตัวสำรองผมว่าเนี่ยโอเคมโปสเนี่ยมาเล่นแทนฟูเต้น่าจะเก่งกว่านะครับผมโอเคมโปสแต่ข้อเสียก็คือเท้าซ้ายแค่3ไงต้องชั่งใจกันดูนะครับผมส่วนเคสโปผมลองออกมาเนี่ยปีนี้คืออย่างบ้านะเคสโป PUT เฟี้ยวอยู่นะผมชอบเลยครับผม รู้สึกชอบเลยเคสโปโหม่งบอลได้จบสกอร์ก็คมเลยครับผม โอเคเหมือนกันแต่เชฟเชนโก้ก็จะได้เด่นในเรื่องยิงไกลมากกว่าเคสโปนะครับคมกว่าเคสโปนิดนึงส่วนไมซี่ไม่ได้ลองนะปีนี้ก็ประมาณนี้กันสำหรับฟูลทีม AC Milan นะครับก็มาจัดอันดับเลยครับ3ตัวที่ผมชื่นชอบนะครับตัวแรกเลยผมให้เป็น Calhanoglu แล้วกันนะปี UT ก็เคยจับมาอยู่แล้วก็เก่งมากๆครับผมนะครับ Calhanoglu ตัวที่2นะผมให้เป็นเลือกยากนะเพราะว่าเก่งทุกตัวเลยเชฟเชนโก้แล้วกันนะครับเป็นตัวเดอะแบกได้เหมือนกันครับเชฟเชนโก้กองหน้านะส่วนตัวที่3ผมให้เป็นมอร์นี่แล้วกันนะครับตัวนี้ก็เห็นบ่อยเข้าสกัดได้หนักแน่นเลยกับวอลเกอร์ครับเนี่ย4ตัวนี้นะครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยตัวที่เกินคาดนะเป็นไมมิยองครับโชว์เซฟได้เหมือนกันนะโหดมากๆเนสต้าก็โอ้โหบอกเลยว่าอัพ patch ขึ้นมาใหม่ก็ถือว่าเล่นได้ดีครับเนสต้านะครับโอเคเลยเหมือนกันนะครับโหม่งบอลได้ดีด้วยครับเฟี้ยวเลยแล้วก็เอเซียงก็ดักบอลได้ตลอดเวลาครับผมเอเซียงก็เก่งเหมือนกันนะครับ3ตัวนี้ครับเอเซียงเนสต้าไมมิยองนะครับโอเคเลยครับเฟี้ยวจะจัดครับประมาณนี้กันครับเคสโปก็เก่งโอเอโปก็ได้ครับคือผ่านทุกตัวครับผมนะครับปาโลฟูเต้อาจจะแบบอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วย ช่วงนี้ก็อยู่รักษาสุขภาพด้วยนะเจอใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน